ฉันไม่เข้าใจ ทำไมถึงฉันทำแบบนี้ได้อีก หรือฉันไม่มีหัวใจอยู่ข้างในเลยไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของเธอจะเป็นยังไง
บางทีฉันก็รู้สึกแย่ขอแค่สักคนอยู่เคียงข้างในใจมันเริ่มจะท้อแท้ว่าใครเหมาะสมกับเราบ้างฉันมีเรื่องเล่าจะบอกเล่ากลัวจีบลูกสาวโดนยิงเข้าสไตล์ฉันไม่ค่อยจะมีเป็นแบบผู้ดีแบบใครเขา และเรื่องราวนี้มันก็มีอยู่ว่า ฉันติดเกมและมีเจ้าหญิงคอยนั่งข้างผ่านมานานเป็นปีฉันไม่ค่อยมีเวลาว่างรู้สึกตัวอีกทีฉันเลือกจะเมินตอนเธอกลุ้มและนั่งเศร้าฉันเริ่มคิดว่าควรจะปล่อยเธอไปหากมีฉันอยู่กลัวว่าเธอจะอายใครรู้สึกผิดต่อเธอมากๆเป็นฉันเนี่ยแหละที่ละอายใจฉันเลือกเมินความรู้สึกสุดท้ายก่อนตัวที่เธอจะหายไปสุดท้ายแพ้ความรู้สึกตัวเองและตอนนี้มันสายไปทำไมต้องฝืดฟัดและทำไมต้องหงุดหงิดทำไมตอนเธอยังอยู่ทำไมตอนนั้นไม่รู้สึกผิด และตอนนี้เธอเดินได้ต่อแบบปกติและผู้ชายคนนี้หวังดีเสมอเธอกลับมาได้เสมอไม่มีคำว่าถูกหรือคำว่าผิด yeah.